Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, those whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอม Ford for You ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ รบกวนกดให้แอมด้วยนะคะ เราสัญญาว่าเราจะเอาคลิปรถสวยๆ มาลงไว้ในช่องให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ วันนี้นะคะรถรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เป็นกระบะแคปยกสูงในรุ่นที่เรียกได้ว่าสุดฮอตยอดฮิตในตอนนี้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดที่ลูกค้าดีไซน์มาแล้วจะสวยหรูดูดีขนาดไหนนะคะ เราก็ยังบอกลูกค้าเหมือนเดิมนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดนะคะ เป็นช่างที่ชำนาญการในการติดตั้งให้ลูกค้าเลยทีเดียวนะคะ ที่เห็นเด่นชัดด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ ตัดสีดำด้วยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าลงลงตัวมากนะคะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่อยู่ด้านใต้นะคะตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวชุดเซตของเขาเลยนะคะ กระจังหน้าทั้งหมดเปลี่ยนให้ลูกค้ายกเซตด้วยนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี สามดวงตัวนี้ด้วยนะจ๊ะ รวมถึงสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้ก็บอกได้ว่าลงตัวมากๆจริงๆนะคะสำหรับทรงเรียบดำเงาตัดดำด้านตัดบล็อกลูกเต๋าสีแดงด้วยนะจ๊ะ เรนเจอร์สติกเกอร์ที่มาพร้อมกับตัวคาดข้างนะคะ ที่เป็นสีแดงนะ แล้วก็ตัวไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่ามันจะมีขีดสามขีดนะคะ แล้วก็มีลูกแก้วตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ running daytime วิ่งกลางวันให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาหาแอมดีกว่านะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกสี่สองเก้าหกสี่เก้าหกสี่ นะคะ หรือว่าทิ้งข้อความไว้ในช่อง YouTube Ford แอม Ford for You Channel One ด้วยก็ได้นะจ๊ะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ไม่มีหมุดนะ ไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ รวมถึงแม็กยางนะจ๊ะ แม็กยางตัวนี้เป็นขอบ สิบหก นะ แม็กซี่เจ็ดร้อยอ่า แม็กเป็นลายดอกไม้นะคะ ฟูเอลด้วยนะคะสำหรับสติ๊กเกอร์รอบคันทั้งหมดตัวนี้ลูกค้าก็ดีไซน์เป็นชื่อของลูกค้าเองนะคะ สีตัวหนังสือสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวสัตว์โครนเป็นสีแดงนะคะ ลงตัวมากสวยมากนะคะ เรียกได้ว่าจัดชุดเซ็ตลูกค้านี่ อ่าจินตนาการล้ำเลิศจริงๆนะจ๊ะสำหรับชุดครอบ เราเปลี่ยนเป็นสีโครเมียมให้อ่าสีดำด้านให้ทั้งหมดนะจ๊ะ โอเค สำหรับตัวด้านหลังอีกนิดนึงนะคะ เราติดสติกเกอร์ สี่คูณสี่ ให้นะคะ แล้วก็ roll bar ของ Outlander อ่าโทษทีค่ะของ Hagen นะคะ ทรงยาวด้วยนะจ๊ะ เน้นใช้งานนะ ราวหลังคาตัวนี้เราก็ใส่ให้เพิ่มด้วยนะคะ มาถึงโซนด้านหลังนะคะ โซนด้านหลังก็จะมีตัว อ่าสติกเกอร์ฝาท้ายเห็นไหมสีแดงๆนะคะ ตัวนี้เป็นลายล้อนะ แล้วก็รวมถึง ตัวสติกเกอร์ Ranger นะคะ เป็นสีเทานะ ตัวกันชนท้ายเหล็กของ Outlander เช่นกันนะคะ มีห่วงลากจูงให้ มีไฟส่องป้ายกระบะให้ และก็รวมไปถึงตัวดาบหลังเบ้ากันรอยมือเปิดนะจ๊ะ อยากได้โปรแบบนี้ทักมาหาแอมเลยนะ เดี๋ยวดูรอบๆคันไปอีกนิดนึงนะคะ สำหรับภายในก็ เปลี่ยนจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนังให้นะคะ เรียกได้ว่า อ่า ฟังก์ชันครบจริงๆนะคะ อยากได้อะไรอยากมีข้อเสนอแบบไหนทักเข้ามาหาแอมเลยนะคะสำหรับข้าราชการนะคะ ก็ยังย้ำลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะคะ ว่าคุณได้รับสิทธิพิเศษ มากๆนะคะสำหรับส่วนลด ที่เรามีให้อยู่ในมือในตอนนี้นะคะ อยากได้โปรแบบไหนทักเข้ามาหาแอมเลยนะ เดี๋ยว อ่าขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากไม่มีคนถ่ายคลิปให้ด้วยนะคะ ต้องถ่ายเองพูดเองนะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ แอม Ford for You Channel One นะคะ อยากได้ข้อเสนอ ดีๆนะคะ ทักเข้ามาหาแอมเลยอยากได้รถ ประมาณไหนรุ่นไหนนะคะ Ford ของเรามีจำหน่ายทุกรุ่น นะคะ กระบะ Ranger รถ เจ็ดที่นั่งเราก็มีนะคะ Wildtrak เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เดี๋ยวฝาก ช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามไว้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ